นี่ไม่ใช่เล็กนะใหญ่นะ
อ๋อ คุณตาอยากจะเก็บไว้ทำพันธุ์บ้างไหมนี่
ก็เก็บให้ราคาได้ราคาไง
ให้ได้ราคาแล้วค่อยขายใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเขาว่าบัวถูกบัวถูกก็ขี้เอาปุ๋ยไป
<laughs> ขี้เอาปุ๋ยแทนนะ
ก็ดูข้าวสิแทบจะไม่ต้องเล่นปุ๋ยเลย
ขี้วัวอย่างเดียวนะคุณตานะ
อ่าขี้วัวนะ ก็ดูสินี่เกือบเม็ดแล้วนี่นะ
<laughs> โอ้ เนี่ยผู้ชมครับ
เนี่ยรอบนี้นะ
คุณตาเขาบอกว่าลิงเอาขี้จริงๆนะ <laughs> เออ
ปุ๋ยก็เม็ดแล้วนะถ้าถ้าแต่ก้อนมันเจ็ดแปดหมื่นแล้วนี่นะ
อ๋อ ของดีนะคุณตานะ
ไปหาที่ไหนได้ปุ๋ยนี่มันลงปีหนึ่งจะได้สามปี
นี่นะอ๋อ
ปุ๋ยคอกมันมันได้สามปีนะ
ถ้าเราใช้ทำนานะ
นั่นแหละบวบผม
อืม
แต่ถ้าเราไว้ถูกผู้ให้มันใหญ่ๆมันหนามันก็ได้แล้ว ตัวละสามสี่หมื่นเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ถูกนะถ้างั้นนะ
ถ้าบัวมันอ้วนอ่ะเขาหาซื้อบัวใหญ่บัวอ้วนบัวใหญ่
ไอ้ที่มันขายถูกๆก็คือวัว
บัวผอม
วัวผอมวัวตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อ่า
บัวเราอย่างนี้เคยถูกบ่
สภาพอย่างนี้ด้วยนะ
นั่นแหละ
มันไม่ถูกแน่นอนนะคุณตานะ
มันไม่ถูกหรอก
อ๋อ ไอ้ที่เขาบ่นว่าวัวถูกวัวถูกก็คือวัวพื้นบ้านวัวกระโดน
บัวบัวทำนานี่ ก็ดูสิบัวสองปีนี่
อืม อืมผู้ชมครับ
นี่นะ
คุณตาท่านพูดถูกเลยเนาะ สภาพอย่างเงี้ยมันจะตัวหมื่นละหมื่นได้ยังไงใช่ไหมล่ะ
นี่นะ
อ่า
ก็ดูสิถ้าถ้ามันออกข้างนอกมันใหญ่ขนาดไหน
ครับผม อืม อืม ตา ตา โอ้ ทำอะไรอยู่ครับคุณตา สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ ข้าวปีนี้
ตอนนี้ก็ดีอะ
โอ้ อันนี้มันหมูหรือวัวนี่
ฮะ
มันหมูหรือวัว <laughs> ทำไมมันอ้วนจังเลยคุณตา
โอ้ดูมันกินสิ
อู้
แม่มันเป็นไข้เหรอเพิ่งฉีดเมื่อกี้
ฉีดเองด้วย
ไม่ตามหมอมา
อ๋อ
ขามันแข็ง
ขามันแข็ง
ขาหลัก ฉีดแล้ว แล้วท้องแล้วด้วย
ท้องแล้วด้วย
ท้องหมดแล้วนี่นะสองเดือนทับติดบนทั้งหมดเลย
โอ้มาตรฐานมากเลยนะ
นี่ ตัวสาวนี่ให้ตรวจดูมันแล้วเมื่อกี้
เช็คเรียบร้อยแล้วนะคุณตา
เช็คแล้วท้องสี่เดือน
อืม ครับผม ทำไม มันอ้วนจังเลยคุณตา
ก็มันอย่างนี้เลยมันกินอย่างนี้กินฟาง ยังไม่ได้ให้กินอาหารนะเนี่ยนะ
โอ้ แน่นเดียเลยนะ
มันกินทั้งวันนะ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
โอ้
โอ้ถ้าตัวเมียสุดยอดเลยนะ
โอ้แน่นมากเลยคุณตา ไม่มีที่ติเลยเนี่ย หญ้ากับฟางนะ
ก็แค่นี้เลย
แล้วถุงหัวอาหารอยู่ไหน
จ้า ฮะ
ถุงหัวอาหารอยู่ไหน
ยังไม่มีทุนเลย
<laughs> ยังไม่มีตุนเลยนะ
ซื้อปุ๋ยไว้สามสิบถุง
อ๋อ แล้วทำไมมันถึงได้อ้วนขนาดนี้คุณตา
ก็แม่มันใหญ่ไง
เราให้กินอะไรบ้างเอาเช้ามานี่
ก็มันกินได้ยากกับฟางนั่นแหละ
วัวลืมตามาปุ๊บให้กินอะไรอันดับแรก
ฟางฟางอยู่ทั้งคืนแล้ว
ฟางอยู่ทั้งคืนนะ
มันกินทั้งคืนแล้ว
มันกินทั้งคืนนะ
มันก็ตอนเช้ามันนอน
ฮะ
มันนอนถ้าเราไม่มามันก็นอนอยู่ทุกตัว
เอาง่ายๆคือกลางคืนนี่อัดให้กินให้เต็มที่เลย
กลางคืนก็ไว้อย่างนี้นี่เรากิน
ไว้เต็มรางอย่างนี้นะ
นี่แหละ
อ่า เช้ามาถ้าเราไม่มา
ก็ ตอนเช้าเราไม่มามันก็นอน
ถึงกี่โมงเอา
ถ้าเราไม่มามันก็มาจืนนะ ทุกตัวนะ
อ๋อทุกตัวนะ
แต่ถ้ามันได้ยินเสียงรถข้างนอก
มันตื่น
เพราะมันมันจำรถเจ้าของได้ไงมันก็ร้องนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ตัวนู้นไม่ร้องนี่ร้องไอ้สองตัวนี่เลย
ครับผม สรุปแล้วก็คือถ้าเราไม่มานี่ก็คือมันจะนอนตื่นสายเลย
มันก็นอนตื่นสายเลย
พอคุณตามาปุ๊บจะให้กินอะไรอันดับแรก
ก็ให้ฟางนี่แหละ
ฟาง
เวลาหญ้าก็นู่นเที่ยงแล้ว
เที่ยงนะครับ
มารถเข็นหนึ่งก็พอ
วัวกี่ตัวรถเข็นหนึ่ง <laughs> วัวหนึ่งรถเข็นเอ้ยหญ้าหนึ่งรถเข็น
นี่แหละสิบสี่ตัวเนี่ย นั่นแหละ
พอไหม
ก็กินฟางโตไง
อ๋อ
ฟางสามก้อนนั่นนี่หมดเกลี้ยงเลยตอนเช้า
โอ้
สามก้อน
ผมว่านะมาตรฐานมากเลยนะวัวไม่มีผอมเลยคุณตา ไม่น่าเชื่อนะ
ก็ดูฟางที่เหมือนระยะมันกินเหมือนกัน
เฮ้ยฟางสวยมากเลย
ก็ฟางใหม่
ไปหาฟางใหม่ได้ที่ไหน
ซื้อซื้อ ก้อนละสี่สิบห้าเขาเอามาส่ง
ก้อนละสี่สิบห้าเขาเอามาส่ง วันหนึ่งก็สามก้อนก็ประมาณ
สามก้อนเดือนละเดือนหนึ่งก็ร้อยก้อน
สี่พันห้า
สี่พันห้า
อุ้ยไม่ธรรมดานะค่าฟางนะคุณตานะ
ก็ให้มันกินไหม บัวถูกไม่เป็นไร วันนี้มันถูกแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันขึ้นปรุงปรางไปนะ บัวมันถูกแต่บัวเล็ก บัวผอม
อืม
แต่ถ้าเราไว้ถูกผู้ให้มันใหญ่ๆมันหนามันก็ได้แล้ว ตัวละสามสี่หมื่นเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ถูกนะถ้างั้นนะ
ถ้าบัวมันอ้วนอ่ะเขาหาซื้อบัวใหญ่บัวอ้วนบัวใหญ่
ไอ้ที่มันขายถูกๆก็คือวัว
บัวผอม
วัวผอมวัวตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อ่า
บัวเราอย่างนี้เคยถูกบ่
สภาพอย่างนี้ด้วยนะ
นั่นแหละ
มันไม่ถูกแน่นอนนะคุณตานะ
มันไม่ถูกหรอก
อ๋อไอ้ที่เขาบ่นว่าวัวถูกวัวถูกก็คือวัวพื้นบ้านวัวกระโดน
บัวบัวทำนานี่ ก็ดูสิบัวสองปีนี่
อืม อืมผู้ชมครับคุณตาท่านพูดถูกเลยเนาะสภาพอย่างเงี้ยมันจะตัวหมื่นละหมื่นได้ยังไงใช่ไหมล่ะอ่า
นี่นะ นี่นะ ก็ดูสิถ้าถ้ามันออกข้างนอกมันใหญ่ขนาดไหน
ครับผม อืม อืม ผมว่านะมีตัวดีๆตัวใหญ่สวยๆนี่ไม่เสียหายนะคุณตานะ
ก็ไว้อย่างนี้แหละถ้ามันคลอดตัวเมียมามีแต่ตังเลย
อ๋อทำไมถึงว่าคลอดตัวเมียมามีแต่ตังค์เลย
อ้วน ก็เป็นแม่พันธุ์ไง
อ๋อ
ถ้าตัวผู้มันก็ได้ ถ้าป่วยพันธุ์เนี่ยนี่ รอบนี้ใส่มันเตอร์ด้วยบีดมันเตอร์
ทำไมถึงได้เอาบรามันผสมบีฟมาสเตอร์
บีดมันเตอร์มันหนาไง
อืม
แล้วหูมันสั้นกว่านี้
ครับผม
แล้วมันจะอยู่รามันพอดีเลย
อ๋อ มันจะ
อันนี้นี่รามันปลาซินใช่ไหม
ครับผมหูยังยาวอยู่เนาะ
เออพอพอไปเจอหูสั้นมันจะพอดีเลยต่อไป
มันจะเป็นของมันเลยนะ
เป็นของมันเลย
อ๋อ ครับผม ตอนเย็นนี่คุณตาก็ให้กินฟางก้อนละสี่สิบห้าบาทนะ <laughs> แล้ว
เนี่ยกินอย่างนี้เลย วันละร้อยน่ะ
<laughs> แล้วได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหมนี่
โอ้
ออกกี่โมง
แล้วแต่เวลา บางบางวันก็สามโมงบางวันก็
ไม่มี อ่า
วันนี้ฝนก็สี่โมงกว่าออกไปแป๊บเดียวออกให้มันระเหยตุ ไม่ให้มันเฉะอะไร
อ๋อ ออกให้ระเหยตัว
ไม่ให้ไม่ไม่ให้ไอ้ โคกมันเฉะ
ครับผม สักกี่ชั่วโมงคุณตาวันหนึ่ง
บ่ายสองก็เข้ามาหมดแล้ว
อืม
นี่ฟางมันกินหมดรอบหนึ่งแล้ว
เอามาเติมอีกนะ
เอามาเติม
ใส่อะไรลงไปใส่ชูรสหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก
<laughs> โอ้ ไม่น่าเชื่อนะ โอ้ วัวดิดูดิท้องมันนะ แน่นทุกตัวเลยนะตานะตัวผู้นะ
นี่ลูก ลูกไอ้ซีชา
อ๋อ
เป็ดเป็ด
ปกตินี่คุณตาฤดูฝนเนี่ยวัวมันต้องผอมนะ
ผมอะไรก็มุงนี่กลางไว้ถ้าให้ยุงกัดมันผม
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
กลางคืนเอาลงไง
ไม่ถ้าเกิดว่ายุงกัดเนี่ยวัวผอมร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็บัวไม่ได้นอน เออมันก็วิ่งบุงวิ่งบุง
อืม
มันเคยได้นอนบ่
ครับผม
เห็นไหมบัวเขาให้กินทั้งวันทั้งคืนแต่ผอมไง
สาเหตุนี้เลยนะ
สาเหตุนี้เลย
อ๋อ โอ้ผมไม่อยากมันเห็นแล้วสภาพวัวแล้วคุณตานะ โอ้มันดีมากๆเลยนะคุณตานะอ่า
ก็มือดูมัน
แน่นมากเลยนะ
นี่ลูกไอ้ชีชานะ
ครับผม ผมว่าตัวผู้ตัวนี้ถ้าขายก็ได้อยู่นะประมาณ
มันได้อยู่สองหมื่น
อืม
เดี๋ยวถามว่าขายไหมไม่ขายแล้วอันนี้ไม่ใช่เล็กนะใหญ่นะ
อ๋อ คุณตาอยากจะเก็บไว้ทำพันธุ์บ้างไหมนี่
ก็เก็บให้ราคาได้ราคาไง
ให้ได้ราคาแล้วค่อยขายใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเขาว่าบัวถูกบัวถูกก็ขี้เอาปุ๋ยไง
<laughs> ขี้เอาปุ๋ยแทนนะ
ก็ดูข้าวสิแทบจะไม่ต้องเล่นปุ๋ยเลย
ขี้วัวอย่างเดียวนะคุณตานะ
เออขี้วัวนะ ก็ดูสินี่เกือบเม็ดแล้วนี่นะ
<laughs> โอ้ เนี่ยผู้ชมครับ
เนี่ยรอบนี้นะ
คุณตาเขาบอกว่าลิงเอาขี้จริงๆนะ <laughs> อ่า
ปุ๋ยก็เม็ดแล้วนะถ้าถ้าแต่ก้อนมันเจ็ดแปดหมื่นแล้วนี่นะ
อ๋อ ของดีนะคุณตานะ
ไปหาที่ไหนได้ปุ๋ยนี่มันลงปีหนึ่งจะได้สามปี
นี่นะ อ๋อ
ปุ๋ยคอกมันมันได้สามปีนะ
ถ้าเราใช้ทำนานะ
นั่นแหละ
อืม
ปีนี้ข้าวประมาณนี้แต่ปีที่สองข้าวจะสวยกว่านี้
ปีที่สามก็จะสวยกว่านี้อีก
ปุ๋ยมัน นั่นแหละปุ๋ยมันปรับพื้นดินแต่ปีสามมันจะหมดนะเพราะปีสี่ต้องใส่ปุ๋ยใหม่
อ๋อ ต้องเพิ่มใหม่นะคุณตานะ
เพิ่มใหม่
โอ้ อันนี้คือมัน
อันนี้จะคลอดแล้ว ตอนเดือนนี้แหละ
แล้วถ้าวัวใกล้คลอดนี่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมคุณตา
มัน ประมาณนี้วันที่เย็นมันก็กินอย่างนี้แหละ
ไม่เราต้องดูแลพิเศษไหม
ดูดูมันกินฟาง
มิน่ามันถึงอ้วนเนาะ จริงๆเหมือนคนจะคลอดลูกนะต้องลดน้ำลดอาหารนะเดี๋ยวคลอดลูกไม่ได้นะ
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกไม่เกี่ยวกับบัวด้วย
<laughs> ทำไมครับคุณตา
บัวคลอดง่ายคลอดง่ายตลอด
อ๋อ
ถ้าบัวคลอดยากมันก็ยากตลอด
อันนี้คือคลอดง่ายใช่ไหม
บัวคลอดง่าย
อ๋อ
ถ้าบัวคลอดง่าย พอถึงเวลาคลอดมันมองไม่ทันแล้ว
พรึดเลย <laughs> โอ
อืม้ ถ้าบัวคลอดยากมันก็ยาก
ครับผมโอ้ผู้ชมครับ โอ้
ท้องหมดแล้วนี่
อันนั้นตัวผู้นะ
ตัวผู้
มันจะท้องได้ไงตัวผู้ตัวนั้นคุณตา
นี่ตัวผู้อย่าง
โอ้สวยนะ ขายไหมตัวนั้นน่ะ
ถ้าได้ราคามันก็ขาย
เอาเท่าไหร่มีคนให้ผมหาวัวพ่อพันธุ์ตัวผู้อยู่
ได้หมื่นห้าก็ปล่อยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับพอดีมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะ
อันนี้ตัวเทด้วยนะนี่นะ
หมื่นห้านะคุณตานะ
หมื่นห้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมจะถ่ายขายให้คุณตาแล้วกันเพราะว่าเขาให้หา
นู่นนู่นนู่นทางนู้น
เขาให้ผมหาวัวพ่อพันธุ์ อ่าชาโลเล่
เลี้ยเนี่ยตัวเลือดร้อยเลยนะ
โอ้สวยนะผู้ชมครับ
นี่นะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนะ อ่า ตัวนี้นะ คุณตาขอหมื่นห้านะ
หมื่นห้า บวก
จูงเชือกไปเลยนะ
เดินสบายเลย
ไม่คือหมื่นห้านี่มาจูงกลับบ้านเลยนะ
จูงได้ ครับ
เบอร์โทรคุณตาเบอร์อะไร
ไม่มีเบอร์โทร
เอาอีกแล้ว
ทีนี้ไม่เคยใช้
เอาเอาเป็นว่า ผมเป็นสะพานให้แล้วกันนะ
นั่นแหละ
อ่าถ้าสนใจโทรมาเบอร์ผมแล้วกันเพราะว่า
ครับ
เขาบอกว่าตรงเนี้ยต้องการวัวตัวผู้ไปทำพันธุ์เลยอืมตัวนี้เหมาะเลยนะคุณตานะ
โอ้
หน้าตาสีสันได้หมดเลยนะ
ได้หมด
เมื่อก่อนไม่ใช่หมื่นห้านะ
แต่แต่แต่ก่อนมันมันสามหมื่นแล้ว
ใช่
แต่ก่อนขายสามหมื่นทุกตัวเลย
สามหมื่นก็ยังมีคนซื้ออ่าเพราะว่าวัวเราไม่ได้ขี้เหร่นะ
นั่นแหละ ก็บัว เรื่องผอมไม่มีหรอกบัวนี่นะ
อ่า เหมือนที่คุณตาบอกนะวัวมันถูกก็คือวัวที่มันผอม
ผอม
ตัวเล็ก
นั่นแหละ
แต่อย่างเงี้ยมันจะถูกได้ยังไงใช่ไหมล่ะ
บัวมันอ้วน
อ๋อ ผมว่าเรื่องจริงเลยครับคุณตา
แต่ก่อนผมขายแค่หมื่นบาท
เมื่อก่อนนะ
ครับก็ แต่ก่อนมันยังเล็กไงวัวมัน โตทุกวัน
อ๋อ เมื่อก่อนคือตั้งไว้หมื่นหนึ่งแต่ตอนนี้มันเริ่มโตขึ้นแล้ว
ก็กินโต นั่นแหละ ก็มาจากมันเกือบสองเดือนอีกแล้วไงเพราะมันกินดีด้วยนะยาทุกวันนี้
อ๋อ ครับผมอันนี้ได้ออกข้างนอกบ้างไหมคุณตา
ออกออกทั้งหมดเลย
อ๋อ ผมชอบนะที่คุณตาบอกว่าเอาวัวออกทั้งหมดนะ
ออกโน่นมีที่ผูกอยู่ข้างข้างนอกข้างบน
อ๋อ
พอออกไปตอนสามโมงเย็นก็เอาเข้ามาแล้ว
ครับผม
เพราะถ้าไม่รีบเอาช่วงสามโมงเย็นก็ว่าจะเอาเข้าหมดก็มันก็สี่โมงกว่า
มืดก่อนใช่ไหมครับอืม
มัน ก็จูงทีละตัวสองตัวไง
อ๋อ
ทางมันแคบเราก็
ครับผม
ถ้าจะเข้าพร้อมกันมันจะยาก
ยากนะคุณตานะ
มันเสียเวลา
อ่าแต่ผมชอบนะที่คุณตาบอกว่าโอ้โหมันกินแบบไม่เหลือซากเลยนะ
กินจน
เช้ามานี่เกลี้ยงเลยนะ
เกลี้ยงอย่างนี้
ไม่ใช่น้อยๆนะคุณตานะ
สามก้อนไม่เหลือนี่
<laughs>
ถ้าถ้าเอาออกช้าก็ต้องให้มันกินเพิ่ม
อืม ครับผม อันตรายไหมนี่คุณตาเนี่ยผูกเชือกไว้อย่างนี้เนี่ย
ไม่ บัวมันมันไม่เคยพันขามันจะไม่พันแต่เขาไม่ให้ผูกสูงต้องผูกลงล่าง
อ๋อ
ถ้าผูกทางนี้มันพันแน่
มีสิทธิ์พันใช่ไหมครับ
มีสิทธิ์
อ๋อ แต่ถ้าผูก
อันนี้มันยกได้นะแต่บัวเราเคยสอนมันแล้วเวลาติดขาให้มันโบกมันเขย่าเขย่ามันก็เขย่าทับ
อ๋อ <laughs>
เพราะมันรอบสองรอบมันจำได้หมดแล้ว
ครับผม อืม โอ้แต่แม่ตัวนี้ก็สวยนะคุณตานะ
แม่ใหญ่
ท้องแล้วใช่ไหมนี่
ทองแล้ว
อืม จับสัตว์ยังไงคุณตา แม่นจังเลย ดูยังไงว่ามันพร้อม
ไม่ บัวบัวถ้ามันเป็นสัตว์ตอนเช้า ตอนเย็นผสมติดเลย
อืม
เก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง
ครับผม
แต่โดยมากหมอทุกวันนี้เขาไม่ไม่เอานะสิบเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเขารอให้มันลง
ทำไมครับคุณตา
พอรอไอ้บวมมันลงมันเหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง
อ๋อ
ถ้าเป็นหมอสมัยก่อนนะมีมีหมอหนึ่งผสมดีมากหมอทศ
ครับผม
ที่บ้านคุณชัยแต่ก่อนนะ
ครับ ครับผม
สมติดทุกรอดเลย
อืม
แต่หมอทุกวันนี้เขารอให้ลงเพราะเพราะ
ทำไมต้องรอให้ลง
เขาว่าถ้าไม่ลงไม่ติดไม่รู้เขาเอาสูตรมาจากไหน ผมบอกหมอไม่เคยให้หมอถามผมนะ
อื
บอกว่ามาผสมอย่างเดียว
ม
บัวผมเป็นตอนเช้าตอน หกโมงห้าโมงเย็นหรือหกโมงเย็นนี่มาเลย
มาเลยไม่ได้ถามอะไรเลยนะเสียบอย่างเดียวเลยนะ
ไม่ถามมา มันก็ติดทุกตัว
อ๋อ แสดงว่าเขามีเทคนิคของเขานะทั้งนั้นนะ
บัวบัวมัน บัวบางตัวมันลงช้าแต่บัวบางตัวมันลงเร็วใช่ไหมบัวเรามันลงเร็ว
อืม ครับผม